เปิดจำนวนเงินขาดทุนโชว์รูมไทรอัมพ์รังสิตของเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังเลิกกิจการ ต้องบอกว่าไปต่อไม่ไหว เมื่อโชว์รูมไทรอัมพ์รังสิตกิจการของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศปิดกิจการด้วยงบลงทุนกว่า สามสิบ ล้านบาท โดยคณะกรรมการบริหารบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด เจ้าของโชว์รูมรถจักรยานยนต์ไทรอัมพ์รังสิตประกาศเลิกกิจการ ระบุว่าทางบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด ตัวแทนจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทรอัมพ์ขอเรียนให้ทราบถึงการยุติการเป็นตัวแทนจำหน่ายในนามไทรอัมพ์รังสิตในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ศูนย์บริการจะเปิดรับรถเข้าบริการเซอร์วิสในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้าย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดจำนวนเงินขาดทุน โชว์รูมไทรอัมพ์รังสิตกิจการของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังเลิกกิจการ หลังขาดทุน สี่จุดสอง ล้านบาท สำหรับงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้รวม สี่สิบเก้า ล้านบาท ขาดทุนสุทธิ สี่ล้านสองแสนบาท